ทุกคน คลิปนี้นะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการสนทนาภาษาเยอรมัน เวลาจะบอกว่า ฉันเกิดที่จุดๆๆฉันเกิดที่ประเทศไหน หรือเกิดที่จุดๆๆจะพูดเป็นภาษาเยอรมันได้อย่างไรนะคะ Wie sagt man ฉันเกิดที่จุดๆๆ auf Deutsch ไปดูกันนะคะคำว่าเกิดนะคะ เป็นคำกริยาเนาะก็พื้นฐานก็คำกริยานี้ก็คือ gebären gebären ส่วน Partizip von gebären ก็คือเป็นคำกริยาที่อยู่ในรูปอดีตของคำกริยา gebären ก็คือคำว่า geboren geboren แปลว่าเกิดนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าจะบอกว่า เวลาเราจะถามเนาะ คุณเกิดที่ไหน คุณเกิดที่ไหนในภาษาอังกฤษเนาะ เราจะบอกว่า Where were you born? Where were you born? พอทำเป็นภาษาเยอรมนีนะคะ ก็จะกลายเป็น where ก็คือที่ไหนใช่ไหมคะ ก็จะเป็น wo wo ก็แปลว่าที่ไหน คำกริยานะคะ เกิด แสดงว่ามันต้องเป็นอดีตมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องผันเป็น Partizip เนาะ ก็จะได้เป็น bist geboren ถ้าประธานเป็น du นะคะ ถ้าแบบสนิทกันแล้วเนาะ สนิทกันนะคะ หรือถามเด็กกว่า ก็จะใช้ bist geboren bist geboren ประธานเป็น du นะคะ ก็จะเป็น wo bist du geboren? คุณเกิดที่ไหนเหรอ Wo bist du geboren? คุณเกิดที่ไหนเหรอ โอเคค่ะ เรามาถามคนที่แบบไม่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ในกรณีที่แบบเป็นทางการเนาะ ประธานก็จะเป็น Sie ก็จะกลายเป็น Wo sind Sie geboren? Wo sind Sie geboren? คุณเกิดที่ไหนเหรอ นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังสามารถถามอีกคำถามหนึ่งได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็น Wo wurdest du geboren? คุณได้เกิดที่ไหนเหรอ คุณเกิดที่ไหนเหรอ เราก็จะใช้คำกริยาแบบนี้ได้นะคะ Wurdest geboren ในกรณีที่ประธานเป็น du เนาะ เราจะท้าเราจะใช้ในกรณีที่แบบสนิทกันแล้วนะคะ หรือถามคนที่อายุน้อยกว่า Wo wurdest du geboren? คุณเกิดที่ไหนเหรอ หรือ Wo wurden Sie geboren? Wo wurden Sie geboren? คุณเกิดที่ไหนเหรอ โอเคค่ะ เรามาดูคำตอบกันนะคะ ฉันเกิดที่ ฉันก็คือ ich เกิดนะคะ ก็ต้องใช้เป็นอดีตเนาะ ก็จะเป็น bin geboren bin geboren Bin นะคะก็เป็นคำกริยาที่อยู่ในตำแหน่งที่ สอง เพราะว่ามันผันตามประธาน ส่วนคำว่า geboren มันเป็นกริยาตัวที่ สอง นะคะ ต้องอยู่ท้ายสุดของประโยคเลย แล้วก็จะใช้คำบุพบท in นะคะ เวลาที่นำหน้าชื่อประเทศหรือชื่อเมือง เราจะใช้คำบุพบท in โอเคค่ะ อย่างเช่น ฉันเกิดที่ประเทศอิตาลี ก็จะเป็น Ich bin in Italien geboren. Ich bin in Italien geboren. ฉันเกิดที่ประเทศไทย Ich bin in Thailand geboren. Ich bin in Thailand geboren. หรือจะบอกว่าถ้าฉันเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็คือ die Schweiz เพราะฉะนั้นเนาะก็ต้องผันแบบ Dativ ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่หลัง in เนาะก็จะกลายเป็น Ich bin in der Schweiz geboren. Ich bin in der Schweiz geboren. ฉันเกิดที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ใช้ฝึกถามตอบกันนะคะ ไปถามเพื่อนเนาะ Wo bist du geboren? คุณเกิดที่ไหนเหรอ Ich bin in Thailand geboren. ฉันเกิดที่ประเทศไทย